เขาบอกว่าเข้าไปดูโปรไฟล์คนที่ไม่ชอบส้มส่วนใหญ่คือแก่แล้วยังจนอยู่ค่ะ
ไอ้ห่า กูแก่ เคยจน วันนี้ไม่ได้รวย แต่กูไม่เคยไปช่วย คนทุจริตคอร์รัปชันแบบพ่อมึง จำไว้ไอ้ดิว พ่อมึงเนี่ยไปช่วยทักษิณ ในการ แก้ตัวการโกงชาตินะ อย่างหน้าด้านด้านทนายหาอะไร กล้าพูดทำไมกล้าพูดแบบนี้ นะ ตอนทักษิณ นะ โดนเรื่องโอนหุ้นให้แอมเพิลริชให้ลูกนะ
ค่ะ
โอ้โห พ่อชื่ออะไร
นายสุวรรณวลัยเสถียรค่ะ
ได้เป็นรัฐมนตรี ตั้งแต่ปีสี่สี่ถึงปีสี่แปดนะน้อยนะ
ค่ะ
ที่จะได้อยู่ในตำแหน่งยาวนานเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นนักกฎหมาย ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เพื่อจะไปทำกฎหมายระหว่างประเทศแต่ไม่ใช่ใครก็ตามแต่รับใช้ทักษิณจะได้แบบนี้ นะ ไปช่วยแก้ตัว นะแล้วผมจะบอกเลยว่าแก้ตัวนะไปค้นมาให้มึงได้อ่านมึงไปย้อนอ่านเลยว่าพี่เปลวศรีเงินได้เขียนถึงพ่อมึงเนี่ยนะเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยว่าอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะ
เขาบอกว่า
ตัวอย่างหน่อยสิน้องเบียร์
ค่ะ เขาบอกว่าที่ค่าที่ออกมาแก้ต่างกรณีหุ้น Ample Rich เนี่ยนะคะ แน่ชัดแล้วว่าครอบครัวชินวัตรตีค่าประชาชนเหมือนควายฝูงหนึ่ง จะจูงจมูกไปทางไหนก็คือไอ้ควายดีๆนี่เอง
แต่พี่เปลวใช้คำว่าอะไรขี้ข้า
ค่ะ
จำไว้ จะมาฟ้องก็ได้ แต่ออกมาแถลงจริงเลยว่าโอ้ยอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ต้องไปฟังรายละเอียดมันหรอกเอาข้อเท็จจริงเลยว่าท้ายที่สุดเนี่ยศาลตัดสินว่าไงน้องเบียร์
ค่ะ
ศาลฎีกาตัดสินคดีนี้นะที่พ่อมึงออกมาแก้ตัวให้ทักษิณเนี่ยนะ
ค่ะ
ยึดทรัพย์
ใช่ค่ะ ก็ศาลฎีการะบุชัดเลยว่าทักษิณเป็นตัวการให้ลูกถือหุ้นชินคอปแทนกว่า สาม ล้านหุ้น ทั้งซื้อขายนะ แล้วก็บอกว่า เอ่อ คุณธรรมทางภาษีทำธุรกรรมเพื่อประโยชน์ อันมิชอบฝ่าฝืนกฎหมายอย่างร้ายแรง แล้วก็ทำให้รัฐเนี่ยสูญเสียรายได้มหาศาลเลยค่ะพี่ต้อย
ยึดทรัพย์
ค่ะ
นักกฎหมายหาอะไร มันดูถูกคนอื่น ไม่ได้โกรธว่าจนหรือไม่ได้ดูถูกเป็นสลิ่มอ่ะ กูจะเป็นอะไรก็เรื่องกู ในการที่จะจงรักภักดี นะต่อแผ่นดินต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่กูไม่ซ้อมผู้หญิง ไอ้ผู้ชายที่ซ้อมผู้หญิงเนี่ยหน้าตัวเมีย มันซ้อมผู้หญิงด้วยนะ
ค่ะ
อ่ะมีเหตุการณ์ใช่ไหมน้องเบียร์
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
ฟ้องหย่ากับเมียแม่งซ้อมผู้หญิง
ซึ่งอันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นข่าวดังนะปี ห้าหก โดยภรรยาเนี่ยอดีตภรรยาเขาเนี่ยได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีฟ้องหย่าในข้อหาทำร้ายร่างกายรุนแรง นะมีผู้หญิงอื่นด้วย แล้วก็กีดกันไม่พบลูกนะ ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการแจ้งความกลับไปกลับมากันเรื่องทำร้ายร่างกายนี่แหละค่ะพี่ต้อย
ตำรวจยื้อคดีด้วยนะเพราะปีห้าหกเนี่ยนะพรรคเพื่อ
ค่ะ
ไทยเป็นรัฐบาลมีอำนาจรัฐ
ค่ะ
ไม่นับนะไปแสดงกิริยาห่วยห่วย เวลาไปมีกิจกรรมที่ไหน มึงรวยเพราะอะไรเพราะพ่อมึงให้มาไม่ใช่มึงทำมาหาแดกเอง ไอ้ห่า แค่เล่นหุ้น ซื้อหุ้น คือไอ้การดูถูกคนอื่นนี่คือพวก ที่ คิดแล้วก็เชียร์พรรคส้ม นะที่เอามาเป็นของแถมเนี่ยนะคือพูดเนี่ยนะมันไม่ได้ร้อน
ค่ะ
แต่กริยาแบบนี้มันเหมาะสมที่จะใช้กับคนแบบนี้ มึงแน่จริงฟ้องมานะจะได้ไปสู้กันในศาล นะ ว่าพ่อมึงที่พี่เปลวเรียกว่าขี้ข้าเป็นขี้ข้าจริงหรือเปล่า